สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปทำงานค่ะ เส้นทางนี้เราจะผ่านทุกวัน ชอบมากเลยค่ะ ก็เลยที่จะอดเอามาฝากเพื่อนๆไม่ได้ค่ะ ต้นไม้ท้องฟ้าถนนมันดูรับกันมากเลยค่ะ เหมาะเจาะพอดีเลย พระอาทิตย์กำลังขึ้นส่องแสงวันนี้สีส้มค่ะ บางวันสีส้ม บางวันสีเหลือง บางวันสีเทา บางวันสีขาว สวยมากเลยค่ะ ชอบมากเลย เพื่อนๆอาจจะดูว่าเดิมๆค่ะ แต่ก็ตั้งใจเอามาฝากนะคะ ถนนเส้นนี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่ อันนี้วันนี้รถก็จะเยอะหน่อยค่ะ มีผู้คนไปทำงานนะคะ ตอนเช้าก็จะรีบเร่งกัน เหมือนเราเลยค่ะ <laughs> เราก็กำลังไปทำงาน เพื่อนๆมีวิวอะไรสวยๆมาแลกเปลี่ยนกันดูนะคะ ทั่วทุกหนแห่งของโลกใบนี้ค่ะ มาแบ่งปันกันดู จะได้หายคิดถึงบ้าน <laughs> นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อุ๊ย เจอรถตำรวจขับเร็วไปหรือเปล่าเนาะ สวัสดีค่ะ เจอ